เอาไปทิ้งขยะอ่าดึงเงินถุงขยะขึ้นอย่าเฮ็ดแบบนั้นไม่สิได้เก็บอีก กรุณาตีปากถุงออกแล้วก็เอาเข้าไปข้างในเลย
อีนี้อ่ะพูดหนูหิวเนี่ย
เออหิวก็เข้าใจอย่าว่าดู
พูดทำไม ตั้งโดนแหละ
เพิ่งเฮ็ดให้กินนี่ไปเอามาพริกมา เอาพริกมาเอาถั่วมาสิกินน้ำบ่ถั่วนะ
ไม่อยากกินถั่ว
เอาพริกมาสักสองลูกก็พอ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ถุงพริกข้างบนนั่นแหละเออ ถุงพริกข้างบนนั่นแหละ
ข้างบนไหนเนี่ย
มองสั้นกลางถุงใหญ่ๆนะถุงมะพริกกับกระเทียมนะแม่สังเกตรู้จักสังเกตไหมคะ
โอ้ย
สังเกตอยู่สังเกตสังเกตเลยถุงมันมีหลายถุงซอกเลยซอกเลย มันบ่แม่นอยู่ในข้างล่างมันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบนชั้นอีกชั้นหนึ่งน่ะอยู่ต่อหน้าตัวเลยหน้าตัวเลียวไปกับถุงมันเลยถุงมักพริกนะลูก เออเลียวไปนะถึกแล้วนะมักพริก อยู่ชั้นสองพอดีเลย เออนั่นละนั่นละเออเห็นแล้วบ่ เห็นหรือยัง เออ เอามาเอามา เอามาสามลูก สองลูก
แซ่บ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 
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดน้ำมันสิเข้าตามันสิพงน้ำมันสิเข้าตา ไปรอกินโลดไปนั่งรอ ว่าสิตำขนมจีนก็มาล้างอันนี้ก่อนพี่น้อง เห็นแล้วไปล้าง เป็นน้ำทุกคนน้ำมันขัง เวลาเขาล้างแก้วล้างอย่างแล้วมันเป็นอัน มันขังใส่อันกระมังอันที่เขาล้างเห็นไหม ก็เลยสิ เสร็จก่อนเนาะ
เอามามา
แล้วโตคือบ่บอกพ่อใหญ่ไหมซื้อข้าวให้โตโตไปฮอตเซเว่นล่ะ คือบ่บอกแล้วสนะ คือบ่บอกว่าซื้ออันข้าวให้แน่ก็เว้าเป็นอยู่คือบ่บอกแล้วล่ะแม่ก็ลืม
แม่แหละลืม
อืมเธอบ่บอกเอง ลืมละที่นี่นะ ที่จริงก็จะกินข้าวผัดในเซเว่นนะทุกคน สะเดือนพัดลืม ไปตลาดก็เมื่อยเลาะพอแห้งแล้วพี่น้อง เมื่อยแล้วสาวเดือนก็เมื่อยเลย ย่างเลาะอ้อมตลาดนะคะเมื่อนี้ก็โอ้ย บัดเฮาสิไปแล้วผัดออกมาจากเซเว่นล่ะ คิดอย่างบ่ออกละบาดนี้ ของเต็มไม้เต็มมือ คนนั้นยากก็บ่บอกบัดนี้ มาฮอดเฮือนแล้วก็เว้ายากบัดนี้
ทำเร็วๆเด้อหนูหิว
ยังก็ อ่านว่ายังไงเนาะ อุปกรณ์เป็นยัง